มิทีนมิทีนมิทีนเช้าแล้วตื่นไปโรงเรียนได้แล้วลูก
โอ้ยเหนื่อยมากเลยแม่ นอนดึกติดกันมาหลายคืนแล้ว
จะสอบเข้าหมอก็ต้องอดทนหน่อยลูก
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอ้าเครียดติดกันมาหลายคืน ดื่มแบรนด์รังนกแท้สิ แม่เตรียมไว้ให้จะได้รู้สึกดีขึ้น
อืมอร่อย รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย แม่ซื้อมาจากไหน บอกหน่อยดิ
ซื้อจากร้านของชำแถวบ้านนี่แหละ ไป ลูกไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว
กลับก่อนละนิว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
เอ้ามิทีนวันนี้เธอไม่ไปเรียนพิเศษเหรอ วันนี้ครูติวเข้มเพื่อเตรียมตัวสอบเข้าหมอเลยนะ
วันนี้เหนื่อยแล้ว ค่อยเรียนพรุ่งนี้ เดี๋ยวกลับก่อนนะ
สงสารแม่เธอจังเลยทำงานส่งอะไรเรียนก็ไม่รู้
เฮ้ย เสียงอะไร แม่ตีสองแล้ว ทำไมไม่นอน
โอ๊ยแม่เร่งทำงานส่งลูกค้าอยู่
โอ้ย ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้ยังมีงานเหลืออีกกี่หลายโปรเจกต์ช่วงนี้ต้องรีบปั่นงาน ลูกแม่กำลังเข้ามหาลัยนะ ต้องเตรียมหาเงินไว้เยอะ
แม่ทำเพื่อเราขนาดนี้เซียวเหรอ โอ้แม่ซื้อมาเยอะเลย
ๆก็ซื้อมาไว้ให้ลูกนั่นแหละ แบรนด์รังนกแท้สูตรคลาสสิก อันนี้เป็นขนาดใหม่ หกสิบแปด มิลลิลิตร ขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
อืมมื้อเช้านี้ผมกินสดชื่นดี มันช่วยอะไรอีกครับเนี่ย
ก็มีนานะกับซิงค์สังกะสี มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะลูก
อืมอร่อยมาก คุ้มนะเนี่ย แม่ก็ดื่มบ้างสิ ทำงานดึกขนาดนี้จะได้สดชื่น
ขอบใจนะลูก ไปนอนได้แล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย
แม่ครับ ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียนนะครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกนะ
เร็วเลิกเรียนแล้วไปเรียนพิเศษกัน
วันนี้ไม่ขี้เกียจแล้วเหรอ
ต่อไปเราจะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ สอบเข้าหมอให้ได้ สู้ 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 สู้
วันนี้มาแปลกว่ะ